สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้นะคะทุกคนตีเองก็จะพาทุกคนเลาะอยู่ที่เขตต่างจังหวัดหรือว่าเขตชนบทเนาะถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดหนองบัวลำพูมุ่งหน้าสู่ศรีบุญเรืองนะคะถนนนี้เป็นถนนตัดใหม่สวยงามมากนะคะทุกคนชมวิวถนนไปด้วยแล้วชมเรื่องเล่าของตีจะมาเล่าสู่ๆพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกันนะคะวันนี้นะคะน้องตีจะขึ้นมาพูดเรื่องวันเด็กเนาะทุกคนวันเด็กแห่งชาติของอ่าเมืองไทยที่ผ่านมาวันที่สิบสองเนาะก็ผ่านมาได้ประมาณสักสิบวันแล้วเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ชมวิวถนนไปด้วยแล้วก็และก็ฟังตีพูดคุยไปด้วยก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องตีด้วยนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีทางบ้านนะคะอันนี้ทางบ้านเพื่อนโทรมาหาน้องตีเนาะโทรมาหาตีว่าเอออยู่เมืองไทยเพื่อนจัดงานวันเด็กแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้กินแบบมีของกินของแบบมีของกินแจกมีของแจกของเทียมของฟรีนี้เยอะจริงหรือนะคะหรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์ของตีนะคะอันนี้นะคะทุกคนน้องตีเองเคยบอกว่าตีก็ได้มาสัมผัสกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็มาอยู่ที่เมืองไทยเนาะแต่เมื่อก่อนตีอยู่ตีพูดตามตรงนะตีอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ลาวเมื่อก่อนตีก็ไม่เคยรู้รู้แต่เห็นเพื่อนออกทางโทรทัศน์ทีวีก็ไม่เคยได้มาสัมผัสเอาเองนะคะก็คิดว่าเพื่อนเป็นแบบเพื่อนถ่ายทอดออกมาให้ดูเฉยๆก็ไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงเนาะได้มารู้จากเรื่องราวต่างๆได้มารู้จักกับความเป็นจริงเมื่อได้มาอยู่ที่ประเทศไทยได้มาสัมผัสเอาเองเลยนะคะทุกคนตีเองได้มาสัมผัสกับเรื่องราวดีๆแบบนี้เพิ่งจะมาได้สัมผัสแค่ไม่กี่ปีนะคะเมื่อตอนที่ตีมีอ่าลูกที่เป็นคนไทยนี่แหละแต่เมื่อก่อนก็เคยได้ยินข่าวว่าเออเพิ่นแจกของอย่างโน้นอย่างนี้ตีเองก็เคยได้ยินนะคะแต่ตีไม่เคยได้ไปสัมผัสไม่เคยได้มารับของแจกของแถมไม่เคยได้ไปเที่ยวงานวันเด็กเนาะได้มาเที่ยวเมื่อตอนมีลูกมีเต้านี่แหละค่ะทุกคนเนาะอยู่ที่บ้านน้องตีเองว่ามีงานวันเด็กไหมมีนะคะแต่เพิ่นไม่ได้ไปแจกของแจกของแถมงานวันเด็กก็อย่างที่น้องตีบอกอ่าเมื่อข่าวคลิปตอนก่อนเนาะว่าเป็นวันที่หนึ่งมิถุนาหรือว่าตรงกับวันปลูกต้นไม้แห่งชาติจะไม่มีการจัดงานอ่าเฉพาะอยู่เขตชนบทนะคะทุกคนแต่ว่าแตกต่างกันนะอันนี้น้องตีไม่ได้เปรียบเทียบคือน้องตีเล่าให้ฟังนะคะทุกคนคืออยู่ที่เมืองไทยอ่ะเพิ่นจัดทั่วประเทศนะคะทั่วประเทศแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นเขตชนบทหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตามเขตบ้านนอกนะหรือว่าทางป่าทางบูทางเขาอย่างเงี้ยเพิ่นก็มีการจัดงานวันเด็กนะคะมีจัดงานวันเด็กมีการเอาของแจกของแถมของฟรีหรือว่าอาหารการกินฟรีอ่ะไปตั้งเต็นท์ไปตั้งโต๊ะแล้วก็แจกให้กับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นของเล่นไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหรือว่าเป็นการละเล่นหลายๆอย่างอย่างเช่นมีการ
เบิ่งยามมื้อพระเอกมันเป็นตาเบิ่ง
งานแสดงโชว์ของเด็กๆเพื่อให้เด็กๆได้ปล่อยเพื่อเรียกว่าปล่อย ความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ในวันนั้นเป็นวันที่สำคัญที่สุดคนไทย คือเพิ่นให้ความสำคัญกับงานวันเด็กนี้มากนะคะทางบ้านเพิ่นเห็นตีทำทำคลิปออกมาแล้วรีวิวเสียดายวันนั้นเนาะน้องตีเองไม่ได้ถ่ายภาพแบบเต็มที่นะคะน้องตีเองต้อง พาลูกลูกหนึ่งคนหลานสองคนยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งอีกนะคะคนก็เยอะแถมจะดูแลหลานอีกดูแลลูกตีก็โตแล้วนะคะก็เดินตามหลังต้อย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 เนี่ยแม่พาไปตรงไหนก็ไปนะคะแล้วก็หลานอีกสองคนก็เพิ่งเรียนคนหนึ่งเรียนบริบาลนะคะอีกคนหนึ่งอยู่อนุบาลสามส่วนลูกตีเองอยู่ปสามแล้วนะคะ ส่วนลูกตีเองตีเองก็ไม่ได้ดูแลสักเท่าไหร่ก็คือเขาจะเดินตามตีเนาะส่วนหลานสองคนก็ต้องได้ดูแลวันนั้นต้องให้ความสำคัญกับพวกเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะต้องอ่าพอถ่ายได้ก็ถ่ายพออ่าส่วนมากตีก็จะให้ความสำคัญกับเด็กๆเนาะให้เด็กๆได้เล่นได้กินได้อะไรที่เขาชอบตีก็คือจะพาเขาไปต่อคิวนะคะต่อคิวหัดหัดฝึกหัดเรียนรู้ให้เขาได้ มีระเบียบวินัยนะคะทุกคนเนาะแต่เขาก็เดินไปต่อแถวเองนะคะทุกคนเขาเดินไปต่อแถวเองหลานตีลูกตีเขาเดินไปต่อแถวตีก็เดินไปประกบข้างเพื่อดูแลเขาเพื่อกลัวกลัวว่าเขาจะหลงหรือกลัวว่าจะหืกซนอย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะการต่อแถวมันก็ต้องมีการอ่า ชนกันบ้างก็มีนะคะทุกคนพอเวลาเอาของแจกของแถมเพื่อนก็จะยื่นให้แล้วก็จะต่อแถวเป็นแถวเป็นแถวไปอย่างเงี้ยก็เป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะเป็นการฝึกพวกเขาไปในตัวนะคะ นั่นแหละค่ะก็ตีเองได้มาสัมผัสอยู่ที่นี่จริงๆนะเรื่องของแจกของแถมของฟรีอะไรนี่ตีได้มาอยู่ที่นี่ตีก็ อืมอยู่เมืองไทยเพิ่นจัดงานวันเด็กแต่ละครั้งแต่ละปีเพิ่นจะจัดยิ่งใหญ่อลังการนะคะแบบมี คนเยอะแยะมากมายคือผู้ใหญ่ใจบุญนะเพิ่นมาแจกอย่างเช่นเมื่ออ่า วันที่สิบสองที่ผ่านมาเนาะตีเองก็ได้ไปร่วมงานอยู่ที่อำเภอแก้งคอนะงานอ่ะเพิ่นจัดงานวันเด็กอยู่ที่นั่นเพิ่นก็มีการจกสลากรางวัลนะคะจกสลากรางวัลจักรยานเนี่ยที่ตีรีวิวออกไปให้ทุกคนได้ดูและการละเล่นของเด็กๆทีนี้ทางบ้านเห็นแล้วเพิ่นก็โทรมาถามน้องตีว่าเพิ่นมีการจัดงานแบบนั้นจริงไหมนะคะหรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์ของตีเองตีเองบอกว่าไม่ใช่คอนเทนต์คือเป็นเรื่องราว จริงๆเป็นเรื่องราวดีๆคือความเป็นจริงที่น้องตีนำเสนอออกไปให้เห็นเพื่อนก็เลยพากันฮือฮามากเลยนะคะเพราะว่าอยู่บ้านน้องตีเองไม่มีใครได้จัดงานวันเด็กหรือว่าไม่มีใครที่จะได้รับของขวัญไม่มีหรือว่าจะมีงานอะไรก็ตามนะคะจะไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไรทำโรงทานน่ะหรือว่าการบริจาคของส่วนมากก็จะเป็นร้านค้าที่เพื่อนไปตั้งโต๊ะขายเรียนกันไม่ว่าจะเป็นงานบุญบั้งไฟงานบุญปีใหม่อย่างเงี้ยแต่ว่าหรือว่างานเป็นงานบุญเพื่อนเรียกว่าบุญพระเวทนะแต่อยู่เมืองไทยน้องตีเห็นอ่าวันนั้นน้องตีได้ไปร่วมงานอยู่ที่บ้านลูกค้าเนาะแต่ว่าเพื่อนไปตั้งโรงทานเยอะมากนะคะตั้งโรงทานนี้ตีว่าไม่เป็นร้อยๆโรงทานเลยนะคะทุกคนนี่แหละคนไทยเพื่อนใจดีใจบุญเพื่อนอะไรที่เพื่อนช่วยได้เพื่อนช่วยอะไรที่เพื่อนแบ่งปันได้เพื่อนก็แบ่งปันอย่างนี้แหละค่ะและทีนี้ให้บ้านตีเองก็เพื่อนก็อยากรู้อยากเห็นจริงๆเหมือนที่ตีตอนที่ตีอยู่บ้านแล้วล่ะค่ะทุกคนเนาะอ่ะเพื่อนก็ถามตีว่าเพื่อนแจกจริงไหมตีว่าแจกจริงของจริงของแท้เลยนะคะรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับตีเองรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์คือเพื่อนแจกของแจกของแถมของฟรีนี้เต็มจะกินเท่าไหร่ได้ไม่อั้นนะคะกินได้ห่อได้วันนั้นตีเองได้เป็นกระเป๋าเป้เลยนะคะ เพราะว่าทั้งของลูกทั้งของหลานของเล่นก็เต็มกระเป๋าขนมก็เต็มกระเป๋านะคะเอากระเป๋าเป้ไปนะคะวันนั้นก็พาลูกพาหลานไปต่อคิวเอาขนมนมเนยของเล่นของอยู่ของกินกินแบบอิ่มท้องท้องนี่แบบอิ่มเป้งเลยค่ะทุกคนเนาะถ้าพูดตามตรงก็คืออิ่มเป้งนะคะอ่าพอทีนี้ลูกชายของตีอยู่บ้านเนาะพ่อแม่ตีก็อยากจะอ่าวันไหนวันเด็กอยากจะมาร่วมอยากจะมาสัมผัสกับอ่าเรื่องราวดีๆกับความอ่าเขาเรียกว่าอะไรการแบ่งปันน้ำใจของพี่น้องชาวไทยอ่ะเพื่อคือเพื่อนอยากมาเล่นน่ะเพื่อนเห็นแล้วจัดงานยิ่งใหญ่อลังการมากๆไม่เฉพาะแต่พอเขตของตีนะเขตอื่นๆยิ่งยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกก็คืออย่างเช่นชัยภูมิก็มีการจัดงานวันเด็กเพื่อนจะมีอะไรอ่ะตุ๊กตาไม่ใช่ตุ๊กตาอะไรอันที่ว่าเพื่อนว่าเต้นหมี่ฟูอะไรนะคะทุกคนแล้วก็หลายๆที่อย่างเช่นอย่างหลายๆช่องยูทูบเบอร์ที่เพื่อนคนลาวที่เพื่อนได้ไปสัมผัสเนาะอย่างอยู่ในกรุงเทพอย่างอยู่ในเขตต่างๆของอ่าประเทศไทยบางพื้นที่เพื่อนก็ใช้อ่าตรงเขาเรียกว่าอะไรสนามบินอะที่เพื่อนใช้เครื่องบินบินโผล่ไปอู้แบบยิ่งใหญ่อลังการสวยงามตีก็เข้าไปดูไปชมแล้วก็โอ้อยู่เมืองไทยเพื่อนจัดงานแต่ละพื้นที่แต่ละจุดนี้ไม่ใช่ว่าจะน้อยนะแบบยิ่งใหญ่อลังการเพื่อนคือเพื่อนให้ความสำคัญสำหรับเด็กมากๆเลยนะคะเด็กในวันนี้ก็อย่างที่รู้นะคะทุกคนคือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าถ้าเด็กได้รับตอนนี้ได้มีความสุขเบิกบานวันนั้นน้องตีบอกได้เลยพาลูกพาหลานไปเล่นน่ะเด็กๆมีความสุขมาก
ตีเห็นตีก็ยังมีความสุขตามเลยค่ะทุกคนเห็นแล้วก็มีความสุขนะคะ เห็นเด็กๆ เห็นลูกเห็นหลานแล้วมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ และทีนี้ทางทางบ้านนะคะ ทุกคนได้เห็นคลิปน้องตีลงไปเพื่อนก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะเพื่อนก็เลยโทรมาถามแบบที่ตีเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละค่ะเพื่อนโทรมาถามเพื่อความแน่ใจนะคะอยู่เมืองไทยเพื่อนจัดจริงทำจริงเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนก็อยากมาร่วมงานด้วยนะคะเผื่อจะได้ของแจกของแถมได้ สัมผัสกับความมีน้ำใจของพี่น้องชาวไทยสัมผัสถึงความที่หลายๆคนถึงแม้ว่าถ้าพูดตามตรงเนาะว่าคนไทยรวยไหมนะคะ ถ้าพูดตามตรงคือก็มีทั้งคนรวยและคนจนเนาะทุกคนแต่เพื่อนว่า ขึ้นอยู่ที่จิตใจนะคะขึ้นอยู่ที่จิตใจเพื่อนจะรวยหรือจนเพื่อนอยากแบ่งปันเพื่อนอยากแบ่งปันรอยยิ้มเพื่อนอยากแบ่งปันสิ่งที่มีเพื่อให้เด็กๆได้มีความสุขเมื่อเห็นเด็กๆหรือว่าเห็นผู้ที่ได้รับของนั้นมีความสุขผู้ให้เพื่อนก็มีความสุขนะคะ แบบถ้าจะพูดตามตรงคือทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับคือมีความสุขไปด้วยกันนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ นี่ตามความเข้าใจหรือตามความรู้สึกของน้องตีเนาะนั่นแหละค่ะทุกคนอันนี้ถ้าหากน้องตีพูดผิดหรือว่า ใช้คำศัพท์ที่ผิดพลาดไปต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะบอกตามตรงทำบ้านนี้แทบจะไม่อยากเชื่อนะคะถ้าพูดตามตรงคนเราเนาะถ้าถ้าได้มาถ้าไม่ได้มาลองกับตัวเองถ้าไม่ได้มาสัมผัสกับตัวเอง ความเชื่ออาจจะไม่มีนะคะแต่นี่น้องกีแต่ถ้าได้ไม่ลองถ้าได้มาสัมผัสจะบอกได้เลยว่าโอ้โหขนาดนี้เลยหรือเมืองไทยนะคะประเทศไทยเพิ่นจัดงานวันเด็กแบบสุดๆเลยนะคะไม่ว่าตามเขตต่างจังหวัดไม่ว่าตามเขตชนบทนะคะแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอ่าอยู่แถวแถวเขตตีก็จะเป็นแถวอบตเนาะแถวอบตแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นเทศบาลนะคะแต่ว่าที่น้องตีมานี้จะเป็นตัวอำเภอนะคะเพิ่นจัดอยู่ที่อำเภอแต่ละอบตแต่ละเทศบาลเพิ่นก็จะจัดนะคะหรือว่าตามแต่ละหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลอ่าอย่างเช่นเขตภูสูงเขตภูเขาอย่างนี้เพิ่นก็จัดเหมือนกันนะคะเพิ่นก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีไปแจกของเด็กๆอยากไปแจกขนมนมเนยไปแจกของเล่นของอะไรวันเด็กแต่ละพื้นที่เด็กเด็ก